ต้องดูเอาไว้เลยนะคะตกเป็นเหยื่อวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาเฝ้าระวังหน่อยว่าเบอร์อะไรเวลาที่โทรมาหาเราแล้วเนี่ยเบอร์มิจฉาชีพแน่เลย
อืม ฮะ อ๋อตกใจ
ขึ้นต้นแบบนี้เนี่ยมิจฉาชีพชัวร์
อา
เดี๋ยววันนี้มีมาบอกด้วยรวมไปถึงวิธีการป้องกันนะคะสายที่ติดต่อมาหาเราจากต่างประเทศ
ค่ะ
เราจะทำยังไงดีนะคะป้องกันได้แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะคุณผู้ชมตกเป็นเหยื่อวันนี้เนี่ยสืบเนื่องจากว่าทางคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.
อืม ค่ะ
มีการยกระดับการเฝ้าระวังนะคะหลังจากที่ไปเจอว่ากลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยใช้มุกเดิมๆเลยแต่มันก็ได้ผล
เออ
ก็ยังได้ผลอยู่
ค่ะ
โดยเฉพาะสายที่โทรมาจากต่างประเทศในการหลอกลวงประชาชนเอางี้วันนี้นะคะขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันสังเกตนะคะก่อนที่จะรับสายว่าถ้ามีเบอร์สัญลักษณ์อะไรต่างๆเหล่านี้โทรมาหาเราเนี่ยตัดสายทิ้งไปเลย
ค่ะ อา
ไม่ต้องเสียเวลาในการรับนะคะจุดสังเกตเอาง่ายๆถ้าเราเจอเนี่ยนะมันจะมีเครื่องหมายบวกเห็นปะ
ค่ะ อา
เราจะรู้เลยเครื่องหมายบวกมาเนี่ยลักษณะอย่างนี้เอาอันแรกก่อน
ค่ะ
เลขที่ต้องระวังคือบวกหกเก้าเจ็ดกับอีกเลขหนึ่งหกเก้าแปด
เก้าแปด เออ
เนี่ยแต่อันนี้เราก็จะเจอบ่อยนะ
ค่ะ
บวกหกหกอะ
อา
ในบางกรณีเพราะว่าเขาจะปลอมแปลงเลขหมายให้ดูเหมือนว่าฉันโทรมาจากในไทยนะไม่ได้โทรมาจากต่างประเทศ
แต่โทรมาจากในไทยมันก็ไม่ควรมีเครื่องหมายบวกไงประเด็นตรงนั้นน่ะเออ
เครื่องหมายบวกก็แปลกมันก็เป็นความแปลกนะ
ค่ะ
อ่าเนี่ยจำไว้เลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ดูแล้วเนี่ย
อืม ๆ อืม
อย่ารับส่วนวิธีการป้องกันเนี่ยแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเพราะว่ามันช่วยได้ถ้าหากว่าเอางี้ถ้าคุณไม่มีญาติหรือว่าธุระจำเป็นที่ต้องไปติดต่อต่างประเทศเนี่ยก็เปิดบริการใช้ไปเลยบริการปฏิเสธการรับสายจากต่างประเทศง่ายๆไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยโดยการกดดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันกดหนึ่งแล้วตามด้วยสี่เหลี่ยม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กดโทรออกแต่ทีนี้มันจะมีข้อควรระวังนะก็คือเมื่อเปิดใช้งานไปแล้วจะไม่สามารถรับสายที่โรมมิ่งจากต่างประเทศได้ก็ต้องก็ต้องเป็นก็ต้องชัวร์ว่าอ๋อเราจะไม่มีการติดต่อจากต่างประเทศอะไรเงี้ยอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการป้องกันภัยในขั้นสูงสุด
อื ม อือๆๆ ค่ะ
อ่านะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมว่าทางภาครัฐเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีนโยบายในการติดต่อหรือว่าดำเนินคดีนะคะผ่านทางโทรศัพท์
อืม
หรือว่าจะมาวิดีโอคอลหาเราอะไรอย่างเงี้ยภาครัฐเขาบอกไม่มีแบบนั้นถ้าเกิดว่าเจอลักษณะอย่างนี้เนี่ยให้รู้เอาไว้ก่อนเลยว่าคุณโดนมิจฉาชีพโทรหาแล้วล่ะ
เอ๊ะ เลย เอ๊ะ เอ๊ะเอาไว้ก่อนอ่าไม่ใช่อย่างงี้นะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาครัฐอืม
หรือว่าเป็นเครื่องหมายบวกที่โทรมาแล้วก็ตัดสายไปเลยค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝากดูแลคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนี่แหละนะคะและนี่แหละค่ะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อก็ต้องดู
ตกเป็นเหยื่อทุกวันอังคารค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ